โอเคเอาเลยครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ URright ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Lost Light อีกแล้วนะครับใน Day ที่ 6 ครับผม ก็ นะเป็น EP ที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะผมก็ จะปา <laughs> ติดเมืองซะแล้วผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นด่านนี้ เลยที่ผมบอกว่าจะเล่นแต่ไม่ได้เล่นนะฮะ ไคโดฮะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะตั้งแต่มันมีด่านใหม่นี้มานะครับผมก็ได้จัดของไปที่เรียบร้อยนะครับก็เป็น SKS นะครับที่จะเอาไปลงเล่นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะปืนกลหรือว่าสไนจะ เขาเรียกว่าเหมาะสมกับด่านนั้นๆมากกว่านะครับ แต่ก็เอาเป็น SKS แล้วกันไม่แบบยิงช้าเกินไปหรือว่าไม่ยิงรัวเกินไปก็ ยิงพอดีแล้วแรงด้วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่มีกล้องนะ <laughs> ใส่ไม่ได้นะเวลไม่ได้อัพครับผมโอเคหรือว่าไม่ได้ปลดล็อกไม่รู้จำไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็โอเคนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้อะไรมาไม่รู้เนี่ยคือ EP ที่แล้วคุณโทนนะฮะพาผมไปหาแล้วตอนนี้มันปลดล็อกมาครับตอนเนี้ยดูดิ ใช่ไหมมันปลดล็อกมาครับ แล้วผมก็เห็นไหมมันมีอะไรขึ้นที่แว่นด้วยนะครับหรือว่าเราจะใช้ <laughs> หรือว่าเราจะใช้ skill ได้แล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยว ไปลองดูกันครับในโหมดใหม่นะในไคโดนะครับผม คู่หรือเดี่ยวดิไปเดี่ยวเนาะโอเคไปเดี่ยวกับมันครับผมนะก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆหรือว่าการ stream ที่จะมาถึงในอนาคตนี่ผมพูดมานานนะแต่ไม่ได้ stream สักทีแต่ก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงนิดนึง <laughs> ไม่ได้ตื่นเต้นมากมายเราไม่เคยเล่นไงประเด็นในด่านนี้ อุ้ย มีที่เกิดสี่โซนนี้หรอ กลน่าจะเหมาะหรือเปล่าด่านนี้ <laughs> ปืนกลน่าจะเหมาะที่สุดหรือเปล่า แมปมันน้อยไม่ใช่แมปมันเล็กอะแมปมันน้อยอะไรวะกู โอเคแล้วเอาของดีมาประเด็นเอ้ย ประเด็นคือเอาของดีมาด้วยไง ตรงนี้มีของ ตรงนี้มีของอะ โอ้ยของแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ย มีคนสแกนอะไรอะเมื่อกี้ มีคนกดสแกนว่ะ มันขึ้นเลยมันขึ้นเลยหรือว่ามันสแกนให้เราอัตโนมัติวะ ทุย เฮ้ย เรากดอะไรไปหรือเปล่าเมื่อกี้ ปะ มีสแกนมีสแกนเลย โอเค สวยครับตัวแรกนะฝนตกด้วย มันกดสแกนไหนวะเฮ้ยเปิดไมค์ทิ้งไว้ โอเคซ้ายมือมีซ้ายมือมี โอ้ยด่านนี้กลน่าจะเหมาะที่สุดนะครับปืนกล ฮะแล้วผมเอาปืนสไนมาด้วยวิ่งวิ่งวิ่ง ซ้ายมือมี อู้ด่านนี้แบบ ด่าน มันมีป่าเขียวหมดเลยแล้วแบบ น่าเล่นนะจริงแล้วทำไปเล่นไปนะครับเราต้องไปทางไหนอะทางนู้นปะโอเค ข้ามไป คล้ายๆด่านนี้เลยเนาะอุ้ย ขวามือมีคน กำลังมองมุมตึกอยู่เลย คล้ายๆด่านนี้เลยอะไรนะบริษัทยาปะ คล้ายเลยคล้ายเลย เราจะสแกนยังไงอะอุ้ย โอ้โหมีคนยิงมา โอ้โหแม่นด้วยนะ ตายแล้วตายแล้วกู ก่อน ตรงนี้มีคนในนี้มีคนนะครับ อุ้ย มีคนยิงมา นี่นี่
Danger ahead.
โอเค แต่ครับเข้าไงอะ จะเก็บของอะ ไปไง ไปไงไปไงไปไงโดดข้ามได้ปะ ข้ามไม่ได้ไปไงอะ ของเลยของเลยจะเก็บของ สวยแล้วไงกู หาทางเข้าไม่เจอแล้วมันจะปั๊มเลือดปั๊มยาตัวเองปะ โอ้ โอเค ตรงไหนอะตรงนู้นปะโอเค ลุยกันครับไปเก็บของกันครับ ปั๊มเลือดไปด้วยระหว่างทางซ่อมเกราะไปด้วย โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับของครับขอบคุณมากครับ โอเค ในนี้เหมือนจะมีคนปะ โอเคหมวกมาหมวกมาเก็บหมวกมาก่อนโอเค เฮ้ยมีคนสแกน ใช่ปะ มันเป็นวงเขียวๆเมื่อกี้ มันเลยด่านนี้ มันเลยครับ มันดีที่มีรูมันฝรั่งทอดกรอบเฮ้ย โอ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยอะไรอะ หัวก็มีซ้ายก็มี หายไป อุ้ยมันสแกนมาอีกแล้วเขียวๆอะเห็นไหม สีฟ้าๆมันเป็นวงเลยอะเมื่อกี้ ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ยกู แน่นอนว่าซ้ายมือมี อยู่ไหนอะ เฮ้ย มี แน่มีแน่ถ้าแม่ไม่ว่า เข้าไปก่อนเลยกัน ใครมาควนคางแถวนี้วะ ควนคางแถวนี้โหล อุ้ย ยิงอะไรแตกมีคนสแกนมาอีก สแกนกันยับเลยครับ สแกนยับเลย dog tag dog tag dog tag อุ้ยเก็บปืนมา เพื่ออะไรจะเก็บ dog tag dog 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 โอเคปืนกล ใช้กลก่อนดีกว่าเนาะ ใช้กลดีกว่าใช้กลดีกว่าปิดเลเซอร์ อย่างแรกเลยปิดเลเซอร์ ไม่ได้เปิดเลเซอร์ปุ๊บรู้เลยนะนี่สแกนมาอีกแล้ว สแกนบ่อยจริง นี่ เราต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เราเหมือนจะสู้เขาไม่ได้ว่าเราไม่มีที่สแกนอะ ใช่ปะ ใช่ใช่ คุยกับใครวะเนี่ย ไม่รู้ละไปละ ไม่อยู่นะครับไม่ขออยู่นะ โอ้โห โคตรโหดเลยผมอะ โอ้ยปืนดีปืนดี เดี๋ยวก่อนหลบก่อน ปั๊มเลือด อ๋ออันนี้เก็บไว้ มีคนวิ่งข้างๆครับ เอายาทิ้งดีกว่า เดี๋ยวเก็บปืนมา โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อ โอเคเก็บปืนเก็บแหวนโอเค เดี๋ยวเราไปจากที่นี่นะครับ ทุกคน อุ้ยสมรภูมิรบชัดๆเลยยิงกันเพียบเลย ตอนนี้ของเราแน่นมากนะครับเรายังไม่อยากจะไปสู้นะครับ
Rats on our tail. Take them down!
เรายังไม่อยากจะไปสู้ใครนะครับของเราแน่นมาก ใครเดินแถวนี้วะ ใจ เดินอย่างเยอะปืนปะ ปืนดีๆปะ โหล โอ้โห ปืนดีนะเนี่ยยาบรรเทาอาการเจ็บปวดด้วย ปืนดีด้วย เอาไงล่ะทีนี้ AK 74 M นี่อะไรอ่ะ เหมือนกันเลย ปืนเดียวกันไหม เราเปลี่ยน นี้แทน อ๋อเราทิ้งอันนี้แล้วเก็บอันนี้มาโอเคอ๋อปืนเดียวกัน โอเคครับตอนนี้ตอนที่พายุเข้าเนี่ยเราต้อง ผมกำลังจะบอกว่าเราต้องไป <laughs> แต่มันอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ใช่ไหมทางออกเฮ้ยอะไรอะ โอเค ดีนะมันมีป้ายทางออกบอกอยู่นะครับไม่งั้นผมไปไม่ได้เด้อ พายุเข้าแล้วแมปมันแบบมองไม่เห็นเลยครับเราจำไม่ได้ด้วยเราไม่เคยเล่นด้วยด่านนี้ว่ามันต้องไปทางไหน โอเคโอ้ยมีคนสแกนมาอีกแล้ว ไปจากที่นี่กันครับไปจากที่นี่กัน
God damn it! Intruder!
ตกใจโอ้โหตกใจแล้วผม <laughs> ตัวจริง รู้ป่ะว่าผมตกใจจนตัวจริงผมสะดุ้งเลยครับคือแบบตัวถอยหลังโยกถอยหลังเลยฮะ <laughs> ทำอะไรไม่ถูก
Let's move!
มาตอนนี้เลยเหรอ อุ้ยหมวกดีอีกแล้ว หมวกดีทั้งนั้นเลย โอเคไม่เป็นไร มันมีคนใช้ อะไรนะ มันมีคนใช้ปืนสไนที่มันแรงๆอะฮะอยู่แถวนี้ฮะ ปืนอะไรวะที่มันกระบอกยาวๆครับ จำไม่ได้ละ เฮ้ยแต่ทางนี้ออกไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราหาทางออกทางอื่นกันครับ อยู่ใกล้อุ้ย ทางออกอยู่ใกล้แค่เอื้อมเอง สแกนอีกแล้วไอ้เวน ตรงนู้นทางออกอยู่ตรงนู้นครับ ไปกันไปกันไปกัน เราต้องเจอทางออกสิ ใช่ปะ สวัสดีครับมีใครไหมครับ อุ้ย ข้างบนมีสู้กันเลยแต่เราจะออกครับตอนนี้ เราไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับ มีป่ะฮัลโหล บนสะพานมีป่ะ อันนี้เหมือนถ้าเกม WarZ นะครับอันนี้เหมือนแบบ แคมโพสเลยเมืองแคมโพส แมปคล้ายๆกันเลย แคมโพสแคมโพส มีป่ะมีคนป่ะเราจะลงไปยังไงอะ ตรงนี้ป่ะ กระโดดลงไปตายไหมวะ ตายไหมทุกคนตายไหมลองดูนะจุ๊บ เกาะแตก เกาะแตกไม่พอเลือดลดด้วย สวยงามอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอคุณแล้วผมเจอคุณแล้ว I see you I hate you I see you ไปแล้วครับขอตัวไปก่อนนะเจ๊ ขอตัวออกไปก่อนนะเจ๊ โอเค โอเค 5 4 3 2 1โอเค ก็ไม่ได้ยากนะด่านไคโดนะครับผม เราก็เก็บของ อะไรออกมาได้เยอะนะครับมูลค่าที่เรานำออกมาเท่าไหร่นะไหนไปดูซิ อะไรวะ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิ คนเขารอดูเนี่ย เท่าไหร่เอ่ยโอ้โห 1,400,000 นะครับก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ไม่เลวเลยนะครับก็ถือว่าปานกลางนะไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะครับผมก็นำของออกมาก็พอใช้ในด่านหน้านะครับ ก็ ยังไงถ้าผมจะทำคลิป1ชั่วโมงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้คือเราจะทำคลิปนานไม่ได้มันอัปโหลดนานเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับ ผมใช้เน็ตโทรศัพท์มันก็เลยช้านะจ๊ะโอเคปะ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้การสนับสนุนผมนะครับมาให้กำลังใจผมในทุกๆครั้งที่ผมลงคลิปวิดีโอนะครับมากดไลค์กด Subscribe ผมนะครับแล้วก็ไว้ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับด้วยคำว่า อย่าลืมทำการบ้านนะครับ ไปเลยครับผม